เฮ้อ หางแบบนี้
ชัดเจน
ไส้เดือน อ่ะ ชัดเลย
ชัดเจน
ชัดเลย
ชัดเจนครับ
เฮ้ยมันเห็นเราเหรอวะเอาดี
โอ้
เย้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 
วิ่งวิ่งไปแบงค์วิ่งไปแบงค์แบงค์วิ่งไปแบงค์
ที่แอบ
จะตายจะตาย
โล่งๆไม่มีที่แอบเลยเหรอ
วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไม่ได้มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อย ทางตัน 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 เหมือนมันอยู่ใกล้ เหมือนมันอยู่ใกล้ค่ะมัน
วิ่งไปหามันทำไมล่ะ
ที่แอบที่แอบ
เออเออเออ
ที่แอบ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  เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปทางตรงทุกคนเทคนิคคืออย่าไปทางตรงเว้ยถ้าไปทางตรงปุ๊บงูงูมันไวไงเนี่ยเนี่ยให้เราให้เราให้เรานี่นี่คือทางตรงอยู่หรือเปล่า อ่ะนี่ไงเออ
วิ่งไปหางู
วิ่งไปหางู
ค่ะอย่านะคะ
โอเคตรงนี้อ่ะคืออะไรวะ เฮ้ยอ๋ออ้าว ทำไมผม ผมกลับมาที่เดิม
พี่เสียง
แอบแอบ
แอบแอบเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้า
แอบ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  จะโชว์โชว์เบเช็ดเช็ดเช็ด